ไม่ได้ขึ้นเวทีร้องเพลงไม่ได้ค่าตัวค่ะเพราะเจอพิษฝนตกหนักแนนซี่ท็อปไลน์ก็เคยเจอมาแล้วนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองกับงานคอนเสิร์ตในจังหวัดสมุทรปราการค่ะนี่สาวสวยคนนี้นะคะบอกเลยว่าหนูโดนเทกระทันหันเลยเพราะว่าพายุเข้าฝนตกก็หนักมากไม่หยุดเลยค่ะแนนซี่บอกว่าเข้าใจหัวอกเจ้าภาพที่จัดงานด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องสภาพอากาศเนี่ยมันควบคุมกันไม่ได้จริงๆแหละ ก็คือเป็นที่รู้กันว่าพอเข้าหน้าฝนศิลปินก็ต้องปรับแผนรับงานกันอย่างดีเลยนะคะแนนซี่เองค่ะเน้นรับงานเลี้ยงภายในไว้ก่อนหรือว่าถ้างานคอนเสิร์ตในอาคารก็จะยิ่งดีค่ะคุณผู้ชมหลายคนเลือกวิธีนี้เข้าห้องอัดเสียงทำเพลงใหม่ไปเลยถ่ายทำมิวสิกวิดีโอแล้วก็ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับผ่านทางออนไลน์นะคะไม่ปล่อยให้เวลาสูญเปล่าแน่แล้วก็ไม่ยอมหายหน้าหายตาไปไหนมีออนไลน์ตอนนี้ใช้ได้ก็ใช้ค่ะ อีกวงหนึ่งน้องใหม่นะคะแต่ว่ามากประสบการณ์เพราะเล่น backup ให้กับแซคชุมแพมานานแล้วอย่างวงเทพบุตรแบนด์ค่ะพูดเองเลยว่าหน้าฝนเป็นอุปสรรคต่อการทำงานก็จริงคอนเสิร์ตกลางแจ้งลดน้อยลงแต่โชคดีคุณผู้ชมยังมีงานเล่นดนตรีกลางคืนตามร้านอาหารเข้ามาชดเชยรายได้ตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยโดนผลกระทบมากนักค่ะแต่ถ้าวันไหนมีงานกลางแจ้งก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะของสำคัญสำหรับนักดนตรีก็คือเอฟเฟกต์เครื่องดนตรีต่างๆคิดดูค่ะถ้าโดนฝนเปียกน้ำโอ้โหพังสิคะอีกคนนึงค่ะคนนี้มาแล้วพี่จอมขวัญกัลยานะคะบอกว่าช่วงหน้าฝนก่อนเข้าพรรษาคิวงานแน่นๆหน่อยค่ะมีงานทำขวัญนาคเข้ามาเยอะส่วนใหญ่งานจัดในร่มไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่แต่ว่าพี่จอมขวัญบอกว่าเรื่องฟ้าฝนชะล่าใจไม่ได้นะคะถ้าฝนตกหนักกระทบต่อการเดินทางอันนี้ยิ่งต้องระวังระวังไม่พอคุณผู้ชมเผื่อเวลาไปด้วยเลยค่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและไม่ให้กระทบกับงานด้วยนะคะ
คือจะไปถึงงานเร็ว ไปถึงนี่ประมาณ4อย่างช้านี่5 โมงเย็นแล้วถ้าเกิดว่านี่หมายถึงว่างานวัดนะงานวัดซึ่งจะร้องประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ย พี่จอมขวัญจะไปถึงอย่างเลทแล้ว5 โมงเย็นแล้วอาภูพานนี่นะขนาดว่ามีงานซ้อนกันนะอายังแบบเครียดอะเครียดตั้งแต่แบบไม่อยากรับ กลัววิ่งให้เขาไม่ทัน <laughs> เพราะอาเป็นคนขับรถไม่เร็วแล้วก็กลัวงานเขาจะเสียด้วย
หน้าฝนเนี่ยมันอุปสรรคในเรื่องของการร้องเพลงด้วย แล้วก็อุปสรรคในเรื่องของ ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะอุปกรณ์การเล่นด้วยนะครับการเตรียมตัวเนี่ยก็
การเดินทางด้วยครับ
การเดินทางด้วย มันก็จะให้น้องๆเนี่ยก็พยายามเตรียมตัวในเรื่องของการ พวกแรปในเรื่องของเอฟเฟกต์เนาะไอผมกับพี่แซกอะสบายครับเพราะว่าไมค์คนละตัวใช่ไหมครับกระโดดลงหน้าเวทีไอพวกนี้มันต้องขนของเยอะ
อ๋อ เราจะลำบากเลยครับ
ใช่
ฟ้าฝนเนี่ยคือห้ามไม่ได้อยู่แล้ว ก็คือถ้าตกเราก็ต้องทำใจ เพราะว่าเหมือนว่าเราก็เห็นใจเจ้าภาพด้วยนะการจัดงานแล้วถ้าฝนตกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รายได้เขาก็ไม่ได้เต็มที่บางงานเราอาจจะได้ค่าน้ำมัน ซึ่งบางงานถ้าเป็นเจ้าภาพที่แบบรู้จักกันเองรู้จักกันจริง ๆ หางานกันประจำเงี้ยก็ไม่ได้เอาค่าน้ำมันนะคะก็ฟรีไปเลยแล้วก็อาจจะเป็นหางานทดแทนมาให้กันเงี้ยค่ะอาชีพนักร้องจะวนลูปอยู่อย่างเงี้ยทุกปี ก็จะมีช่วงหน้างานแบบลุยกันแบบว่าโอ้โหเหน็ดเหนื่อยไม่ได้พักเลย แล้วก็จะมีช่วงเข้าพรรษา เราก็จะเป็นว่าเหมือนงานน้อยงานกลางแจ้งมันจะน้อย เราก็จะหางานเลี้ยงภายใน หรือว่าอย่างพี่แนนซี่ก็มีการวางแผนว่าทำเพลงใหม่ หรือทำเพลง cover ลงไปในช่อง YouTube เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะหารายได้ได้นะคะ แล้วก็เป็นการที่สร้างผลงานโดยที่ไม่หายไปแฟนเพลงก็จะได้แบบว่ามีอะไรให้ชมตลอดเวลา
ศิลปินหลายคนมีการปรับตัวใช้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการสื่อสารกับแฟนคลับมากขึ้นนะคะทำให้มีรายได้เล็กๆ น้อยๆ ในช่วงหน้าฝน อย่างแนนซี่ท็อปไลน์จะชวนแฟนเพลงในกลุ่มด้อมค่ะ เต้น line dance ร่วมกันนะคะ ส่วนนักร้องรุ่นใหญ่จอมขวัญกัลยา ฝึกตัดต่อคลิปเพลงตัวเอง ลงช่อง YouTube ของตัวเองไปค่ะ จอมขวัญกัลยา Official คุณผู้ชมไปตามได้นะคะเผื่อแฟนคลับคิดถึงก็จะได้เข้ามาติดตามผลงานเพลงกันได้ตลอดค่ะ